ไปดูความเคลื่อนไหวของโควิด สิบเก้า โอไมครอนกันบ้างคุณผู้ชมครับเราพยายามที่จะนำเสนอเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันทุกวันนะครับวันนี้มาดูในแง่ของวัคซีนกันบ้างครับว่าวัคซีนที่ใช้อยู่ในปัจจุบันสามารถจะสร้างภูมิหรือว่าต่อสู้กับตัวโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอไมครอนนี้ได้หรือไม่ซึ่งทางการแพทย์เนี่ยระบุว่าตอนนี้ความรุนแรงข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวโอไมครอนเนี้ยยังมีไม่มากนักนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการรวบรวมแต่อย่างไรก็ตามก็แนะนำครับให้ฉีดวัคซีนไว้ก่อนครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนายแพทย์ปกรัฐหังสสูตรครับหัวหน้าสาขาไวรัสวิทยาภาควิชาจุลชีววิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับคุณหมอเปิดเผยว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปครับที่จะบอกว่าวัคซีนที่มีอยู่มีประสิทธิภาพเพียงพอที่จะต่อสู้กับเชื้อโอไมครอนได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าณวันนี้เพิ่งเริ่มมีการระบาดและมีผู้ติดเชื้อไม่เกินสองร้อยรายแต่เบื้องต้นครับเชื้อโอไมครอนกลายพันธุ์ไปมากเป็นลูกผสมของทุกสายพันธุ์บวกกับมีการกลายพันธุ์ใหม่ด้วยตัวของมันเองด้วยครับดังนั้นอาจจะมีการหลบหลีกภูมิคุ้มกันได้ดีกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเดลต้าหรือว่าเบต้ารวมกันก็ตาม ส่วนวัคซีนที่มีอยู่ทั้งหมดในไทยตอนนี้ครับเป้าหมายก็คือผลิตขึ้นมาเพื่อใช้ป้องกันใช้ สำหรับสายพันธุ์เดิมที่มาจากอู่ฮั่นนะครับแล้วก็มีการศึกษาประสิทธิภาพนำไปเปรียบเทียบได้ถึงแค่สายพันธุ์เดลต้าเท่านั้นยังไม่มีการศึกษาไปจนกระทั่งถึงสายพันธุ์โอไมครอน สำหรับความรุนแรงของโอไมครอนจากข้อมูลในประเทศที่พบว่ามีการระบาดหรือมีการติดเชื้อระบุว่ายังไม่มีรายงานอาการป่วยหนักหรือว่าเสียชีวิตนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณหมอแนะนำบอกว่าก็ยังคงต้องเฝ้าระวังอยู่ครับเพราะว่าในช่วงนี้ยังเป็นช่วงเริ่มต้นของการระบาดซึ่งการระบาดแรกๆก็เป็นเรื่องปกติที่จะยังไม่มีผู้เสียชีวิตและในบริเวณที่พบว่ามีการระบาดก็เป็นการระบาดในกลุ่มของคนที่มีอายุน้อยซึ่งคนอายุน้อยจะไม่พบว่ามีอาการรุนแรงอยู่แล้วครับ
จะบอกว่ามันมันมัน มันเร็วเกินไปที่จะบอกให้ว่า วัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ต้องรอไปถึงสองสามอาทิตย์อะแต่ก็ก็จะเพิ่งตระหนกไป ก็ คงคงจะ มีประสิทธิภาพลดลงแหละแต่ว่ามันมากน้อยแค่ไหนต้องรออีกสักระยะหนึ่งที่บอกได้วัคซีนที่มีอยู่ก็ต้องฉีดไปก่อนแหละมันไม่ มันไม่มีวัคซีนโอไมครอนโดยตรงอะครับ ก็ก็ก็ต้องฉีดไปก่อนเพราะว่าถึงแม้ป้องกันได้บ้างก็ยังดีกว่าป้องกันไม่ได้เลย
ค่ะ
ต้องฉีดไปก่อนครับ
อ๋อ
เช่นเดียวกันกับนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับคุณหมอได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าวัคซีนเชื้อตาย มีส่วนประกอบไส้ในของไวรัสซึ่งเป็นความหวังว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันข้ามสายพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงโอไมครอนด้วยตรงนี้เนี่ยคุณหมอบอกว่าอาจจะไม่เป็นความจริงตามที่คาดหวังครับเนื่องจากว่าวัคซีนเชื้อตายของจีนในการศึกษาของประเทศต่างๆและในประเทศผู้ผลิตเองนะครับก็ข้ามสายพันธุ์จีนไปสู้กับสายพันธุ์เดลต้าได้บ้างแต่ก็ไม่เก่งเท่ากับยี่ห้ออื่นๆครับในการที่จะลดการติดลดการตายและถ้าพิจารณากับการจะไปสู้กับโอไมครอนแล้วที่มีการปรับเปลี่ยนรหัสพันธุกรรมในเกือบทุกท่อนของยีนอาจจะเป็นการยากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามครับท้ายที่สุดในสถานการณ์ณวันนี้มีวัคซีนตัวไหนก็จำเป็นต้องฉีดไปก่อน ขณะเดียวกันล่าสุดครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขก็เปิดเผยครับว่าได้มีการสั่งการไปยังกองบัญชาการตรวจคนเข้าเมืองนะครับให้ทำการสำรวจชาวต่างชาติที่เดินทางมาจากทวีปแอฟริกาตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับซึ่งพบว่ามี เจ็ดร้อยแปดสิบสาม รายและตอนนี้พยายามเข้าถึงทั้งหมดเพื่อทำการตรวจเชิงรุกแล้วก็ติดตามอยู่ตลอดครับขอทุกคนอย่าพึ่งตระหนกเพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้ทำงานร่วมกันกับทางกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับส่วนเรื่องของการเดินทางเข้าประเทศมาของชาวต่างชาติก็จะยังคงเข้มงวดมากยิ่งขึ้นขณะเดียวกันมีการเพิ่มความเข้มงวดที่บริเวณชายแดนพรมแดนช่องทางธรรมชาติมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับก็จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้จะพบว่ามีผลการจับกุมที่สูงขึ้นแล้วก็ท่านระบุสั้นๆบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรก็ตามครับเจ้าหน้าที่ต้องคุมเข้มทุกภาคส่วนก็พร้อมที่จะทำงานอย่างเต็มที่ครับ